เหมือนผมจะเห็นแวบๆว่า WIT studio พอมาทำเรื่องเนี้ย เขาต้องทิ้งเรื่อง Attack on Titan ให้แมปป้าทำต่อ ตอนแรกที่ดูนะ ผมก็คิดว่าวิทคิดถูกเว้ย แต่พอดูจบซีซั่นหนึ่ง ยี่สิบสาม ตอนไปปุ๊บ วิทแกพลาดแล้วว่ะ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง Ranking King อันดับพระราชา หก เต็ม สิบ บวกมีสปอยนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดู แนะนำว่าให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมดูทาง Netflix นะ เอาจริงๆนะเรื่องนี้ผมก็กะจะรีวิวนานนั่นแหละ แต่โอกาสจังหวะมันยังไม่ได้สำหรับผมอ่ะ และเนื้อหาที่ผมรีวิว อันนี้คือ ยี่สิบสาม ตอนนะครับ ซีซั่นแรก ไอตอนเสริม สิบ กว่าตอนที่ใน Netflix อ่ะ เขียนว่าซีซั่นสองเนี่ย ผมไม่ได้มานับรวมด้วยนะ รีวิวโดยรวม มันเป็นแอนิเมชันที่เปิดหัวมาแบบว่าโอ้ยดีมากเลย ดีจนผมแบบว่าน้ำตาซึมร้องไห้ไปตอนสองตอนแรกอ่ะ แต่พอหลังจากนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพระเจ้าช่วยโอ้โหเล่าเรื่องนี้ยืดมากในช่วงท้ายอ่ะ รีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบกันเลย ช่วงต้นเรื่องครับ มันดีสุดแล้วอ่ะ ตอนหนึ่งถึงตอนที่สิบประมาณเนี้ยดราม่ามีทุกตอน ตอนแรกๆนี่คือผมน้ำตาร่วงแล้วร่วงอีกอ่ะ ทั้งเรื่องราวของโบจิที่เป็นถึงองค์ชายอันดับที่หนึ่งเว้ย แต่เป็นใบ้พูดไม่ได้ หูหนวก แค่เรื่องง่ายๆ แค่การพูดเนี่ย คุณยังทำไม่ได้เลย แต่โบจิเนี่ยพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยต่างถูกทุกคนรอบด้านเนี่ย โอ้โห ว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้ ทับถมเต็มที่เลย แต่โบจิก็ไม่ยอมแพ้ โบจิพยายามพิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าตัวเองเนี่ยในอนาคตจะเป็นราชาที่ดีให้ได้เว้ย แล้วมาตอนต่อมาเป็นเรื่องราวของคาเงะ โอ้โหอดีตของคาเงะนี่คือทำผมร้องไห้เลยแบบทั้งที่มันแบบว่าไม่มีความใกล้เคียงกับคำว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์ชนิดไหนนะเว้ย เป็นแค่แบบเหมือนเงาคุณที่สะท้อนอยู่ตรงพื้นน่ะ แต่เขาก็สามารถเล่าเรื่องและนำเสนอของเรื่องราวของไอ้คาเงะเนี่ยให้ผมซึมได้ร้องได้อะแบบโอ้ยแสบตาเลยตอนนั้นอะในช่วงสิบตอนแรก วิธีการเล่าเรื่องของเขาหรือวิธีการนำเสนอตัวละครของเขา ผมมองว่าเขาทำดีมาก และดราม่าแต่ละครั้งนี่คือถึงสุดๆ กินใจสุดๆ ต่อไปเป็นดีไซน์ตัวละครครับ ผมมองว่าเขาดีไซน์ได้ง่ายดี มันอาจจะไม่เท่หรือไม่ถูกใจใครนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจดจำทุกตัวละครในเรื่องนี้เลยอะและอีกอย่างที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดแข็งของเรื่องนี้คือ เขานำเสนอเรื่องราวของคนพิการอะสะท้อนภาพออกมาให้เราเห็นได้แบบว่าทั้งชัดเจนนะแบบว่าให้เราคิดต่อได้อีกหลายมุมเลยว่าพวกเขาใช้ชีวิตแบบลำบากกันแค่ไหนอะขนาดเป็นถึงองค์ชายอันดับที่หนึ่งที่อนาคตจะกลายเป็นพระราชาเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคุณกลายเป็นคนพิการอะแต่คนพิการในเรื่องเนี้ยทุกคนนะ พวกเขาก็ไม่สิ้นหวังในการใช้ชีวิตอะต่อไปคือส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆนะ งานภาพครับ ผมจะพูดเป็นสองส่วนนะ ส่วนที่ชอบกับส่วนที่ไม่ชอบ ส่วนที่ชอบคือมันมีเอกลักษณ์ครับ คือเห็นปุ๊บคุณรู้ได้เลยว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องอะไรและวิธีการขยับ movement ตัวละครหรือการขยับมุมภาพมุมฉากต่างๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมประทับใจในช่วงแรกๆมากเลยแต่พอมาเป็นครึ่งหลังเนี่ยคือส่วนที่ผมไม่ชอบ มันเป็นมุมภาพมันเป็นการกำกับภาพที่ผมรู้สึกว่า ธรรมดามากสิ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์กลับกลายเป็นจุดอ่อนทันทีเลยผมรู้สึกว่างานภาพช่วงหลังนี่คือธรรมดาธรรมดาไปเลยอะแต่บางฉากบางซีนคือเผาไปเลยด้วยซ้ำอะใช่ครับไองานภาพที่คุณเห็นอย่างเงี้ยที่แบบว่าดูโคตรธรรมดาดูแบบไม่มีรายละเอียดอะไรมากอะมันยังเผายิ่งกว่านี้ได้อีกในช่วงหลังๆที่ผมเห็นนะมันจะมาดีอีกครั้งก็ตอนที่โปจิสู้กับบอสสุอีกครั้งอะแล้วก็ไปยันตอนจบเลยอะเหมือนเขาเปลี่ยนผู้กำกับหรือจึงวางแผนงานอะไรของเขาไม่รู้อะแต่ผมคิดว่าเอาอีกแล้วมันต้องมีปัญหาภายในอีกแล้วแน่ๆเลยช่วงครึ่งหลังอะต่อไปคือส่วนที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้นะครับทั้งหมดกองกันอยู่ครึ่งหลังเลยในซีซั่นแรกอะมันมียี่สิบสามตอนใช่ป่ะแต่หากเป็นผมเขียนบทหรือตัดอะไรทิ้งไปหรือทำอะไรแบบให้มันกระชับกว่านี้ ผมคิดว่าถ้าผมทำนะแค่สมมุตินะ เผื่อๆไม่ถึงยี่สิบตอนจบ เพราะว่าตั้งแต่ที่โบจิฝึกเสร็จแล้วกับเมืองเนี่ยกำลังไปช่วยคนในเมืองเนี่ยไอ้ช่วงนั้นแหละ ผมรู้สึกว่ามันยืดยืดยืดมาก ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะยืดขนาดนี้เลยอะ ตัวละครบางตัวแบบเป็นตัวประกอบของตัวประกอบเลยนะแค่โผล่มาในซีน มันยังมีอดีตย้อนหลังเก่าถึงอีกอะ ไม่ใช่แค่นาทีสองนาทีด้วยเผลอๆเกือบทั้งตอนน่ะคือแบบผมต้องรู้ไหมเนี่ย แล้วบางครั้งไม่ได้พูดแค่ครั้งสองครั้งนะพูดย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาคือเนื้อเรื่องอะแทนที่จะเดินไปข้างหน้าเว้ยมันกลับไม่เดินไปไหนเลย อยู่อยู่แค่นั้นน่ะ และ เรื่องนี้นะทั้งที่มีตัวละครเยอะ แต่ทุกซีนทุกจังหวะเขาเหมือนพยายามที่จะให้โบจิเนี่ยไปทุกที่เลยเว้ยมันต่างจากวันพีนะที่แบบว่าเหมือนเจอพวก ซี พี ไนน์ ตอนสู้กันอะ ลูฟี่จะแบ่งคนเลยว่าใครไปไหนใครทำอะไรอะจะแบ่งงานกันเลย เสร็จสับมาเจอกันอีกที่นึงแต่เรื่องเนี้ย โบจิต้องแบบว่าไปจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าทำให้เนื้อเรื่องเนี้ย แทบไม่เดินไปไหนเลยเว้ยโคตรอืด สมมุติว่ามีตัวละครประมาณสิบตัวในเรื่องช่วงครึ่งหลังอะ โบจิ คือต้องไปหาทุกตัวเลยนะเว้ยก่อนจะไปเจอบอสและเจอ last boss อีกทีนึงอะ ผมเพิ่งเคยเห็นแอนิเมชันเรื่องเนี้ยทำเป็นเรื่องแรกเนี่ยเรื่องอื่นผมไม่เคยเห็นทำอย่างนี้เลยเว้ยตอนสู้กับอัศวินอมตะเนี่ยคือยืดที่สุดแล้ว คือเออรู้มันจัดการยากรู้มันสู้ไม่ได้สู้ไม่ง่ายเว้ยแต่ มันก็เวียนเทียนกันมาสู้ไอ้อัศวินอมตะเนี่ยทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เวียนกันไปมาเวียนกันไปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายเหมือนคิดอะไรไม่ออกเอาราชาบสุมาผนึกมันไว้ในก้อนหิน ผมรู้สึกยังไงรู้ป่ะสี่ห้าตอนที่สู้กับอัศวินอมตะนั่นน่ะ โคตรไร้ประโยชน์เลย มึงจะเล่าขนาดนั้นไปเพื่ออะไร ถ้าสุดท้ายก็เอาโบสุเนี่ยขึ้นมาจากคุก แล้วก็ผนึกมันไว้ซะ มันเหมือนช่วงเวลาที่ไอ้พวกนั้นอะต่อสู้กับอัศวินอมตะโคตรไร้ประโยชน์สำหรับผมเลยอะแทนที่จะแบบว่าหาวิธีในการผนึกมันได้หรือจัดการมันได้แบบอยู่หมัด ไม่อะเอาอีกตัวละครหนึ่งมาผนึกจบ แล้วก็สู้กับอีกตัวนั้นจบๆไปเลย ช่วงหลังมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าโหจำเป็นจริงๆเหรอ ที่ต้องยาวขนาดเนี้ย ต่อมาคือความเทพของโบจิในครึ่งหลังครับ ก็เข้าใจแหละว่าคนในสมัยเนี้ยชอบตัวละครเทพๆเว้ย คือกระจอกนานๆนี่คือคุณอาจจะไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโบจิมันจะเทพเกินไปไหน แล้วก็ชอบย้ำจังเลยนะว่า เฮ้ยโบจิเนี่ยตัวเนี้ยโคตรเทพ ใครก็สู้โบจิไม่ได้เว้ย ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกจนผมรู้สึกว่า <laughs> รู้แล้ว ไม่ต้องย้ำขนาดนี้ก็ได้ แล้วช่วงแรกอะที่ผมบอกว่าผมชอบอะเพราะว่าโบจิเป็นคนพิการต้องพยายามที่ทำให้คนอื่นยอมรับตัวเองให้ได้ใช่ป่ะ แต่พอครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยโบจิเป็นมหาเทพแล้วอะผมแทบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเอาใจช่วยอะไรโบจิแล้วอะความรู้สึกแบบครึ่งแรกอะมันหายไปหมดสำหรับผมเลย และตัวละครในครึ่งหลังนะแทบทุกตัว ทุกคนกระทั่งงูแมลงสาบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบมีชีวิตอะเหมือนจะตุยใช่ป่ะทุกคนกลับไม่ตุยสักคนสักตัวเลยเว้ยตัวละครฮิวอะตอนแรกจะมีคนเดียวสักพักมีหลายคนสักพักมีอีกคนนึงฮิวแล้วฮิวอีกฮิวแล้วฮิวอีกสู้แล้วสู้อีกสู้แล้วสู้อีกเวียนหน้ากันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนหมดแล้วจริงๆที่ผมจะรู้สึกว่าเอาใจช่วยตัวละครไหนอะเพราะสุดท้ายก็ฮิวเพราะสุดท้ายก็ไม่ตุยจริงๆขนาดตัวประกอบของตัวประกอบหรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะก็ยังฟื้นแล้วฟื้นอีกอะตัวละครที่ตุยก่อนหน้านั้นอะนานไปแล้วด้วยก็คืนชีพกลับมาได้ ก็แบบกลายเป็นการ์ตูนโลกสวยธรรมดาสำหรับผมไปเลยช่วงหลังอะไม่เหลือแล้วความลุ้นความเอาใจช่วยที่แบบว่าตัวละครไหนจะรอดตัวละครไหนจะตุยหรือแบบเฮ้ยว่าจะทำยังไงในการสู้กับตัวละครนี้หรือเอาชีวิตรอดจากตรงนี้แล้วอีกอย่างส่วนที่ผมไม่ชอบมากๆนะนั่นคือเขาบอกผมทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากรู้อ่ะหรือไม่อยากรู้ก็ยังจะบอกมันทำให้เนื้อเรื่องเนี้ยไม่มีความลึกลับซับซ้อนหรือเป็นอะไรที่แบบน่าคิดน่าค้นหาสำหรับผมเลยบอกหมดทุกอย่างและบางครั้งคือบอกย้ำไปย้ำมาด้วยการเล่าเรื่องคือแบบขาดเสน่ห์มากๆเลยอ่ะต่างจากช่วงแรกลิบลับเลยช่วงแรกเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนที่เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้มีอะไรให้ขบคิดแต่พอมาเป็นครึ่งหลังการเล่าเรื่องที่แบบบอกทุกอย่างอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าทำให้เด็กดูแล้วอ่ะไม่สนผู้ใหญ่แล้วทำให้เด็กดูไปเลยอ่ะผมไม่รู้นะว่าการตลาดของเขาอ่ะช่วงหลังอ่ะมันเป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมคือผิดหวังในช่วงครึ่งหลังมากเลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบาย